โอ้ไปวิ่งงานอะไรสายแท้ ฮะ วิ่งได้ไหมวันเนี้ย
ได้สบาย
ใกล้เสร็จยัง
อีกครึ่งหนึ่งเสร็จแล้ว
ครึ่งหนึ่ง
เสร็จรอบหนึ่งแล้ว
ไปวิ่งบ้านละหองไหมนี่
ไปครับ
ไปอยู่บ่ ฮะ
ไป
ไปทันไหมเขาจะเสร็จก่อนไหม
ทันครับ
วิ่งอยู่นี่กว่าจะเสร็จอยู่นู่นเสร็จก่อนแล้ว อยู่นี่กี่วันเสร็จ
นี่อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียว
พอรอเต่าคืออะไร
สะเต่าไง เขาให้ต้องติดทุกคันบ่ ไปเคลียร์บ่
ก็จับมันเลย
ฮะ
ติดก็จับมันเลย
ติดก็จับเหมือนเดิม โอ้ทำไมติดแล้วจับเหมือนเดิมอ่ะ ได้วันละกี่เที่ยววิ่งอยู่นี่
มันก็20ครับ
20
ครับ เมื่อวัน
โอ้นี่ออดอะไรนี่
ถอยครับ
เสียงดังไหม ไหนลองดูดิ นนท์เพิ่งต่อวะ
ต่อทางนู้น
車が動き
อ๋อ
車が動きます。ご注意ください。
น้ำมันวันละกี่พันวันละพันหมดไหม
วันละ1,400
อู้1,400แล้วนะ
ครับ หมดเกลี้ยงเลย
อู้ แสดงว่าวิ่งไกลดินี่กี่กิโล
ประมาณ6 กิโลครับ
ขาเดียว
ไปกลับ
ไปกลับ6 กิโล โอ้ทางหนืดไหมอะ
ทางไม่เหนื่อยครับ
ทางแข็ง
เทสบาย
แต่ว่าเบรก
แต่ว่าแบบ
เสมอจงอางเลยเหรอ
ครับ
หนักไหมดินนี่หนักไหม
ถ้าขี้ตมไม่หนักแต่ว่าถ้าดินขาวๆอ่ะหนัก
หรอ โอ้น้ำมันวันละ1,400ได้วันละ20เที่ยวเหรอ วันละ20เที่ยว ได้เที่ยวเท่าไหร่รู้ยัง
น่าจะรู้แล้วแหละ
เหลือเท่าไหร่
ตอนแรกเขา ว่ามันเหลือน้อยแล้วทีนี้ก็เต้แกก็เลยตัดแมคโครแล้วก็ตัดรถไถให้มาอยู่รถดำหมดเลย
เนี่ย
ก็เหลือเที่ยวประมาณ180 80 ถึง 100ครับ
80 ถึง 100 บาท
ครับ
อ๋อ ถ้า100 บาทก็ พอได้อยู่100โอ้ถ้าเที่ยว100 บาทวันหนึ่งเท่าไหร่นะ
บางวันก็20นานกว่าจะได้20ครับ
20 เที่ยว
ถ้าฝนไม่ตกเลยได้20
20เที่ยวนี้น้ำมันหมด1,400เลยบ่
ครับ
หมดไหม
ประมาณเกือบ1,400
น้ำมันมันแพงเนาะ
ครับ น้ำมันเขาให้20 ลิตรก็2 แกลลอน40 ลิตรก็เติม2 แกลลอน
อ๋อ หมดเลยไม่เหลือเลย20เที่ยว20เที่ยวก็ถ้าเที่ยว100ก็ 2,000 ใช่ไหม
เอามะนาวก็ไปแลกส้มตำกิน
หัก 1,400 เหลือ600เอง
ไอ้นั่นน่ะหน่อไม้ เขาไปตัดหน่อไม้
<laughs> โอ้ถ้าจ้างเขาขับไม่เหลืออะไรเลยนะครับดิ
ได้จ่ายตังค์ก็ฮะ
เอ้ย
ก็แกงเหมือนกัน
แทบไม่เหลือเลยล่ะไม่คุ้มหรอกไม่คุ้มค่าสึกล้อยางหรอก
เขาจะแกงตอน
มันวิ่ง
แล้วเรื่องท้ายแตกหมดเลยแตกเต็มเลย
เช้า เขาจะแกงตอน
วิ่งไกลด้วย มันปัญหามันเรื่องยางนั่นแหละหมด
ใส่เยอะเกินน่ะ
รถไมคโครตักกี่คัน
โคสองคันครับ
มาร์คทูนะ
แคทแล้วก็140
แล้วมาร์คทูไปไหน
มาคูเอาไว้ทอยดิน
อะไร
อ๋อ
กระชายเยอะ
ต้องทอยดินด้วยเหรอ
ครับมันขี้โคลน
อันนี้มันใส่เยอะเกินมันก็ไม่มีกำไร
เอาขี้คนยังไม่หมดบ่
ยังครับ
เท่าไหร่หรอก
เอา
เหลือเยอะอยู่ครับ
อู้ใส่เบรกเลยครับ ดู เจ้ามะนาวอยู่ไหนเจ้ามะนาว ยังไม่เสร็จ
เสร็จแล้วเหลือแค่เปลี่ยนปั๊มก็เสร็จแล้ว
ปั๊มอะไรใส่ปั๊มใหญ่เหรอ
ไฮดรอลิก
เป็นไร
มันซ่อมไม่ได้มันรั่ว
อ๋อไปลองดูแล้ว
ลงแล้วครับ
เป็นยังไง
มีคนเดียว
แรง
ใส่โบป่ะ
ครับ ก็แรง
โอ้ แรงเท่าคันนี้ไหม
เล่นทั้งวัน
แรงกว่า
ฮะ
แรงกว่า
แรงกว่าคันนี้อีก
เครื่องมันช้า
โอ้
เสร็จก็ซักเสื้อ
ขับสบาย
แล้วได้ใครขับอ่ะพอได้ใครขับ ยังไม่รู้ป่ะ
ตอนเย็นก็
ให้นบไปขับไป
สั่งงานไว้ให้ล้าง
เดี๋ยวไปยิงวิวบ้านละหก
ให้หุงข้าว
นมขับเป็นแล้ว
ทำเรียบร้อยอย่างนี้นะถ้าเรา
นบขับไปแล้ววะ โอ้เจ๋วเลย
ต้องสั่ง
นบ ไปขับน้องมะนาวเด้อวิ่งบ้านละหก นายนบอ่ะ
นกอาติเรียก เดี๋ยวสิว่าอยากไปโรงเรียนอีกละ หนูไม่ไปโรงเรียนแล้วหนูจะไปขับรถตาม ละ เขาเสร็จแล้วมะนาวเขาวิตกรถการแล้วบอกวิ่งงานแล้ว
เสร็จแล้ว
ไปแล้วบอกเอาไปแล้วบอก
ยัง
อยู่รวมหนึ่งบอลกันบ้านเหรอ
ไม่รู้ เอาไปลุยบ้านละหอกเลย ปูปูเลย
มันไม่หอน
ไม่หอนบ่
ตีกลวยแล้วก็ไม่หอนว่า
เอา
ไม่ได้ยินเลยได้ยินแต่เสียงเหมือนแบบเรียก
บ่ นนลองยกดำดูดิมันดำตัวนี้มันเหมือนดำในนมเย็นไหม
เหมือนกัน
ฮะ ยกดูดิ มันไม่มียี่ห้อ
คนหนึ่งไป
ดำลบเองนี่ เดี๋ยวจะดูดำหน่อยมันเหมือนกันไหม ว้าเกือบชน ไม่เหมือนนนท์
เหมือน
อันนี้มียี่ห้อดิ นี่ นี่ไง นี่ยี่ห้อนี่
แต่ซีตันอ้วนเหมือนกัน
ฮะ
แต่ซีตันเหมือนกัน
เฮ้ยทำไมอันนั้นไม่มียี่ห้อวะ ไอ้นมเย็นไม่มียี่ห้อดิ ใช่ไหม
ครับ
นี่มียี่ห้อนี่เห็นไหมนี่ SS ดำนี่ Made in Thailand นี่
ฉันจะทำอันนี้อันนี้อันนี้รู้หน้าที่
เออ
ขึ้นมาเดี๋ยวหุงข้าวหุงปลากินข้าวไปโรงเรียนแล้ว
โอ้ยอันนี้มันหนากว่านี่ ตรงขามันตรงเนี้ย
ตื่นเช้ามา
นี่
สับกินข้าวกินปลา
คนละเรื่องเลย
เขาก็ซ้อนจักรยานไปโรงเรียน
ตัวนี้มียี่ห้อครับ ของเจ้านมเย็นนี่ของไม่มียี่ห้อ หอไหไม่มีมอกครับ มันก็เลยหัก แต่สายดำฝืดมากเลยนะเจ้านมเย็นอ่ะ
น้ำเย็นเหรอ มันเป็นกับอันเนี้ย
ยังฝืดเลย ฮะ
มันงอเกิน
นี่
ครับ
ตัวนี้ฝืดไหม
ถ้าใส่เนี่ย อันนี้ให้ช่างนั้นเขาทำให้ถ้าใส่มาสุดบื้อฝืดเลย
บอก
ครับ ถ้ารถเอียงก็ฝืด
อ๋อโอ้มันงออย่างงี้มันก็ฝืดอยู่แล้วนี่
ฝืดครับ
เนี่ยมันต้องเดินระบบเดินไหมนี่
ต้องใส่
ตำแหน่งปั๊มมันต้องใส่ใหม่
นั่นแหละ
ตำแหน่งปั๊ม ต้องใส่ลงล่าง แล้วก็ทำตัวขาโยงอ่ะ ขาเหล็กโยงอ่ะ ชักไปข้างล่าง
อันนี้มันเลิกฝืดแล้ว แต่ว่าถ้ารถเอียงฝืด
แล้วเขาวิ่งยังโทรไปเช็คเขาหรือยัง
ไปเมื่อกี้เลยครับผ่านมาไว้เข้าไปดูเขา
ฮะ เขาวิ่งยัง
วิ่งแล้วครับ
วิ่งแล้ว วิ่งกี่คัน
ทำไม5-6 คัน
5-6 คัน ใครขับแมคโคร
ปุระ
ฮะ
ปุระ
ใครนะ
ผมเหรอผมเหรอ
มรไหนวะ
อยู่บ้านสมิธบ้านสมิธครับ
ขับ 104นะ
วันนี้ตัดให้เมียทางนี้ ตัดให้เมียทางนี้
ไปวะ ไปวิ่งวะ
ปิดกระจก
จกอะไร
จกมัน
ไปวิ่งช่วยกันให้เสร็จไปครับ เพราะว่า มันได้ลงเรือลำเดียวกันแล้ว มันก็ต้องช่วยวิ่งให้เสร็จ ถ้าเราจะหนีมันก็ไม่คือ แต่บอกเลยว่า ไม่เหลือหรอกครับ เพราะว่าน้ำมันแพง ดูระยะทางที่เทแล้วมันไกลเกินไปครับ แต่จะทำไงได้ล่ะ เราก็ต้อง ช่วยกันไปจนตลอดรอดฝั่งเนาะ งานที่ผมวิ่งอยู่บ้านเราเนี่ยยังเหลือกว่าครับ ถ้ารถดำขับดีๆขับไม่พังกันนะ ถ้าขับดีผมบอกว่าเหลือเลยอะ เราก็ขับรถมาก็นานแล้วเนาะพอจะรู้อยู่ว่าขับยังไงรถไม่พัง โอเคครับ สู้กันต่อไป เศรษฐกิจแบบนี้น้ำมันแพงอะไรก็แพงไปหมดเลย ก็ได้เหลือนิดเหลือหน่อยเก็บ เล็กผสมน้อยกันไป ติดอะไรนนท์ ฮะ
ติดกระจกครับ
โจกอะไร
เวลาฝนตกแล้วน้ำมันไม่เกาะ
อ๋อน้ำยานี่นะ เวลาใช้น้ำยานี่น้ำตกใส่มันไม่เกาะป่ะ ไม่เป็นคราบ อ๋อ ไอ้ยะ อาซื้อฝาครอบนี่มาแล้ว ของเจสเลยอะ
อะไร
ใส่ซูเปอร์เกตนะ นี่ฝาครอบกระจกอะ ของใหม่ญี่ปุ่นเลยอะ เดี๋ยวกลับไปดูเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับฝาครอบ เทเลอร์ซูเปอร์เกตครับ
ซื้อนมไหมครับ
ของ ของใหม่ญี่ปุ่นเลยอะ ยี่ห้อเจส เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ พาไปดูบ้านหลอนน้อย